สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดร้อยเอ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ มาอยู่เถียงนา นี่ค่ะ หม่องกักตัวนะคะเนาะ เขาเจ้าให้มากักตัวอยู่นา ห้ามแบบอยู่นำชุมชน อยู่นำหมู่บ้าน ผู้ใดมีนาก็มาอยู่นาค่ะ นี่ค่ะ มีไฟมีหยังพร้อม อันนี้ก็เป็นหม่องนอนละค่ะ นอน ตอนกลางคืนก็สิเอาอันนี้ลงค่ะ เขียวๆ เนี่ย เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาจักบาทนั่นค่ะ บรรยากาศดีเนาะ ข้าวกำลังเขียวเลยค่ะ เห็นแล้วก็สดชื่นค่ะ ลมเย็น นี่ค่ะเด็กน้อย
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ก็ทำอะไร
ค่ะ
คุณพ่อ
ครับ
<laughs> กำลังจะพากันกินข้าวค่ะ นี่ล่ะค่ะ พากันติดโควิดก็พากันหอบกันขึ้นมาบ้านค่ะ มารักษาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ รักษาอยู่หม่องพุ้นก็จักสิจั่งใด ลูกเต้า ค่ามัน ผู้หนึ่งเป็นหน่อย ผู้หนึ่งเป็นหลาย ก็รัก มันสิแยกกันอยู่ มันสิยากเนาะค่ะเนาะ หม่องนี้ก็จักสิจั่งใดบ่รู้คือกันค่ะ มื้ออื่นหมอเพิ่นก็สิให้ไปตรวจแบบอันนี้อีกเทื่อหนึ่งค่ะ อยู่โรงพยาบาล ตอน 3 โมงครึ่งค่ะ หมอไลน์มานัดแล้วค่ะ อาการเริ่มแรกอะ ครั่นเนื้อครั่นโตค่ะ เป็นครั่นเนื้อครั่นโต เป็นไออะค่ะ เฟรมกับพ่อนี่ไอ ไอจังเลยค่ะ ไอต่อมาก็เป็นแม่ค่ะ แต่ว่าน้องโฟกัสบ่มีอาการหยังเลยค่ะ ไอแบบไอแห้งๆ อะค่ะ ก็เลยมื้อวานนี่ก็เลยพากันไปซื้อแนวตรวจโควิดมาตรวจ แล้วเลขเฟรมกับพ่อตรวจก่อนค่ะ ให้เฟรมกับพ่อเพราะว่าอาการเพิ่นหนักเนาะค่ะ สองคนเนี่ย ซื้อมาตรวจสองชุด ตรวจ พ่อตรวจก็ขึ้น 2 ขีดค่ะ บัดนี้เฟรมตรวจก็ขึ้น 2 ขีด บัดนี้เห็นเฟรมกับพ่อขึ้น 2 ขีดแล้วก็เลยไปซื้อค่ะ ไปซื้อมาอีกสองชุด มาตรวจให้เจ้าของกับอีหล่า ตรวจให้อีหล่าก่อน ก็ขึ้น 2 ขีด ก็เลยว่า โอ้ บ่รอดแน่เลย บัดนี้ตรวจให้เจ้าของก็ขึ้น 2 ขีด คือว่าล่ะค่ะ ก็เลยประสานงานทางบ้าน ก็เลยพากันได้มาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ฮอดมื้อนี้ล่ะ นี่ล่ะค่ะ หม่องอยู่เนาะค่ะเนาะ อัปเดตให้เบิ่ง เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งผู้ใดเอิ้นถามพุ้นนะ